มาจ้าทุกคนจ้า มาแซ่บๆ กับสาวร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้สาวร้อยเอ็ดได้ตำเส้นยอจ้าพี่น้องจ้า ตำเส้นยอยาวๆ แล้วก็ใส่กับผักกะโตวาจ้า มาแซ่บนำกันนี่ ผักกะโตวาหายากแล้วเด้อค่ะ ซุมื้อนี้ ซื้อมาเด้นี่ มาแซ่บนำกัน กรอบๆ ขมๆ จักหน่อย ออกขมๆ แซ่บ มันสิออกขมหน่อยนึงค่ะ บ่ขมหลาย แล้วมันสิออกกรอบๆ แซ่บอยู่ ตำใส่บักกอกพร้อม ได้บักกอกมามื้อนี้ มันจะเป็นดอกจั่งซี้ค่ะ ดอกผักกะโตวา หรือผักตบชวา เบิ่งทางในมัน จะเป็นดอกแบบนี้เลยค่ะ ดอกออกเหลืองๆ ยามมันบานงามๆ เด้ สิออกม่วงๆ บานมาสิออกม่วงๆ ไหมคะ แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บเด้ มันจะออกกรอบๆ ขมๆ แซ่บ หมูยอแซ่บๆ จ้ะ ซื้อมาแล้วมาหั่นเป็นเส้น ตะกี้ยายพาไปเก็บอยู่นำห้วยค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ค่อยมีแล้วล่ะ เพิ่นนั่นน่าจะทำลายออกแล้ว ออกขมหน่อยๆ อยู่บ้านไผยังมีนะค่ะ ผักอันนี้ บ้านสาวร้อยเอ็ดเบิดแล้วเด้ บ่ค่อยเห็นล่ะ แต่กี้หลายหลาย แต่อันสมัยน้อยๆ ไหมคะ หลายคัก ซดน้ำมันสั่น ตำใส่ปลาแดกโหน่งแซ่บๆ ตำเส้นยอ นัวคัก มันสิออกคล้ายๆ รสชาติสิออกคล้ายๆ ผักพายเลยค่ะ รสชาติสิคือกัน สิออกขมหน่อยๆ กินหม่องทางในมันจั่งบ่หยาบ หม่องนี้มันหยาบ ถืกน้ำตำแล้วแซ่บๆ นะ เข้ากันเลย ผักบ้านๆ สุดยอด ทีแรกว่าสิเฮ็ดตำบักหุ่งล่ะค่ะ คิดไปคิดมาบ่อยาก บ่อยากตำบักหุ่ง อยากกินตำหมูยอ นัว นัวค่ะ ใส่บักเขือเทศน้อย เขือเทศน้อยหรือบักเขือเลนนั่นล่ะค่ะ น้ำแซ่บๆ น้ำนัวบักคักเลยค่ะ ภาคอื่นเอิ้นว่าจั่งใดแหน่ค่ะ ภาคอีสานเอิ้นว่าผักกะโตวา บ้านสาวเหล่เอิ้นว่าผักกะโตวา ภาคกลางน่าจะเอิ้นว่าผักตบชวาบ่ค่ะ ลำต้นเพิ่นก็สิมาเฮ็ดผัก เฮ็ดเป็นเกิบ หรือว่าเฮ็ดเป็นวัตถุ อิหยังก็ วัสดุกันกระแทกหั้นแหมค่ะ เพิ่นมาหั่นตาก บางหม่องเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นวัสดุกันกระแทก เป็นฟองน้ำกันกระแทกได้ แซ่บ เอา มื้อนี้เอาค่ะ เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกคราวหนึ่ง กลางดึก ได้ยินเสียงฝนตกเฮลงมา กลางเว็นเลยเอามาคักเลย เหงื่อแตก ฝูงบินก็หลายหลาย บักกอกค่ะ หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งนะ ว่ามันเบิดยามมันหรือไหมคะ ยังมีหลงเหลืออยู่ เป็นบักกอกเฮิมเด้อค่ะ บ่แม่นบักกอกอันสุกเด้อ แซ่บนัว มื้อนี้ใส่ปลาแดกนอง มีแต่บักเขือเทศ เรื่องแซ่บ ตำใส่บักเขือเทศหลายแซ่บ เต็มเลย แต่บ่กิน ตำเอารสชาติมันซื่อๆ ค่ะ เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เหลือแต่ผักกับอันเครื่องมันพุ้น เส้นเบิดล่ะ มื้อนี้สาวเลยขอตัวลากันเด้อจ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไปละจ้า สมัครน้ำตำ <laughs> ไปละจ้า